สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยสะเทือนอเมริกา วงการกีฬาไทยบิวภูริพลโกอินเตอร์ไปเรียนกับแชมป์โลกโลกไม่สงบสุขอีกต่อไปเขมรอารวาสคนทั้งเอเชียไม่มีใครทำได้สื่อเวียดนามตั้งคำถามโค้ชยะแทนตวนเกวียกดีหรือไม่ย้อนเวลาได้มีจริงก๊อตจตุภูมิมีโอกาสคว้าเหรียญทองได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ มาพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารครับมาบอกมากล่าวกันเช่นเคยท่านผู้ชมครับมีหลากหลายประเด็นจากทางฝั่งของอาเซียนนะครับโดยเฉพาะข่าวคราวที่มีความน่าสนใจนะครับอย่างเทพบิวเป็นเด็กอัจฉริยะอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจับตามองในวงการกีฬาไทยท่านผู้ชมในประเภทกีฬาวิ่งร้อยเมตรแล้วก็สี่คูณร้อยนะครับหลังจากที่เทพบิวเองทำให้โลกรู้จักนะครับในศึกของโอลิมปิกที่ผ่านมาในการผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยการจบเป็นที่สามนะครับซึ่งน้องทำสถิติได้เนี่ย สิบจุดหนึ่งสาม นะครับและก็สร้างประวัติศาสตร์ครับให้ทั่วโลกนั้นได้รู้จักครับสำหรับนักกีฬาไทยคนนี้ด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีแต่เพียงเท่านั้นอายุน้อยที่สุดนะครับในการเข้าร่วมทำการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์จริงๆท่านผู้ชมครับแม่อยู่เพียงแค่ม หกแต่เพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็จบการศึกษาแล้วด้วยนะฮะโอ้โหอายุ สิบแปด ปีนี้ทุกท่านทำอะไรอยู่ท่านผู้ชม <laughs> แต่เจ้าบิวฮะไปถึงโอลิมปิกแล้วนะครับอายุแต่เพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับไปดูบทสัมภาษณ์ของน้องหน่อยครับหลังจากที่กลับมาจากโอลิมปิกครับและวางแผนอนาคตต่อไปน้องจะพูดถึงอย่างไรกันบ้าง
โลกเป็นไงบ้างไปเจอระดับโลกมาเป็นไงบ้าง
อ๋อเอาเลยนะ เอาเลย ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเด็กมากว่าโอลิมปิกก็ถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่สุดของกีฬามหกรรมกีฬาของโลกแล้วครับก็ได้เจอระดับโลกก็ถือว่าตื่นเต้นครับผม
มีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหมที่เรามอง
ที่ผมมองก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการออกตัวอีกสักนิดหนึ่งครับเพราะว่ารู้สึกว่า reaction time ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ช่วงสิบเมตรยี่สิบเมตรแรกอาจจะยังมีความแข็งแรงยังสู้เขาไม่ได้ครับก็ต้องปรับช่วงนี้
เรื่องกล้ามเนื้อครับเป็นปัญหาสำคัญเลยสำหรับนักกีฬาไทยอ่ะเราจะแก้ไขตรงนี้เราจะข้ามจุดตรงนี้ไปได้ยังไงที่เรามอง
ก็ต้องเน้นเรื่องก็ต้องพยายามทำตามแบบตามวัยของมันนะเพราะว่าสร้างความแข็งแรงตามวัยของมันไม่ควรหักโหมจนเกินไปเพราะว่าอาจจะแบบเอ่อบาดเจ็บได้ด้วยก็ไม่ควรแบบว่าหักโหมจนเกินไป
แผนการเก็บตัวต่างประเทศเป็นไงบ้างครับตอนนี้มีแผนการไปฝึกซ้อมเก็บตัวต่างประเทศยังไงบ้างครับได้คุยกันไหม
ก็มีมีมีแผนอยู่ครับว่าอาจจะแบบว่ามีอ่ามีแผนแบบไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูรอดูก่อนครับ
ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ก็ก็รอทำทำเรื่องอยู่ครับผมก็ต้องรอดู
ชัวร์ยัง
โปรแกรมหลังจากนี้ดีกว่าจะยังไงต่อเรียงลำดับยังไงบ้างเห็นว่ามีแข่งแล้วก็ไปเก็บตัวใช่ไหม
ก็หลังจากนี้ก็จะมีอ่าเยาวชนโลกเสร็จนะครับก็จะจะมีแบบไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับใช่
ประเทศไหนครับ
ในอเมริกาครับ
ล่าสุดนี้นะครับได้รับข่าวดีเพราะว่าเอกสารของเจ้าบิวนั้นผ่านหมดแล้วท่านผู้ชมครับในการไปเรียนต่อนะฮะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเจ้าตัวก็ลงไว้ที่เมืองพอร์ตแลนด์นะครับรัฐโอเรกอนซึ่งก็ถือว่าหลังจากที่จบเยาวชนชิงแชมป์โลกเนี่ยจะมีการเดินทางไปร่ำเรียนนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการวิ่งที่มหาลัยชื่อดังครับอย่าง University of Oregon นะครับเป็นมหาลัยที่ปลุกปั้นนักกีฬาระดับโลกหลายคนแม่อยากได้แชมป์โลกอยากได้แชมป์โอลิมปิกก็ต้องไปเรียนกับแชมป์โลกกับแชมป์โอลิมปิกเลยครับเพราะว่าเขามีเทคนิคที่ดีกว่านะถ้าพูดถึงในเรื่องของการวิ่งสหรัฐอเมริกานี่ก็ถือว่าแชมป์โลกแล้วฮะท่านผู้ชมแล้วก็คว้าโอลิมปิกอย่างมากมายนะครับซึ่งเจ้าบิวครับภูริพลบุญสอนครับจะมีการแข่งขันนะครับในทัวร์นาเมนต์ถัดไปเนี่ยคือในศึกของเยาวชนโลกนะครับกีฬาชิงแชมป์โลกรุ่นนี้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีแล้วครับท่านผู้ชมที่กำลังจะจัดขึ้นอยู่ที่ประเทศเปรูนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี้เองนะฮะท่านผู้ชมครับที่เมืองริมานะฮะให้กำลังใจน้องกันต่อท่านผู้ชมครับนี่คือดาวเด่นอนาคตของไทยอีกหนึ่งคนครับเรื่องราวต่อมาไปดูสื่อเวียดนามกันหน่อยแล้วฮะท่านผู้ชมครับเอ๊ะยังไงหลังจากที่โค้ชยะครับไล่ลาออกจากการทำทีมชาติชุดใหญ่ครับของสาวไทยของเราท่านผู้ชมครับล่าสุดสื่อเวียดนามสนอกสนใจซะงั้นนะครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่บอกว่าโค้ชวอลเลย์บอลหญิงไทยลาออกหลังจากชนะเวียดนามนะฮะพาดหัวตัวเปิดเจอและพี่น้องบ้านนี้นะครับเนื้อหาของสื่อพูดชัดอะไรครับว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นทันทีหลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าแชมป์ stage ที่สองของศึกซีวีลีกด้วยชัยชนะต่อเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซตตามเวลาของเวียดนามประเทศไทยได้รักษาสถิติเอาไว้ในการเอาชนะหกเกมติดในการเล่นสอง stage แพ้เพียงแค่สามเซตแต่เพียงเท่านั้นนี่เป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาสำหรับโค้ชยะแต่รู้สึกแปลกใจหลังจากที่โดนวิจารณ์หนักจากแฟนวอลเลย์บอลไทยโค้ชยะทำงานได้เพียงครึ่งปีแต่เพียงเท่านั้นก็ยุติการคุมทีมชาติไทยลงแล้วนะครับนี่คือสื่อเวียดนามนะแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าเวียดนามในการคุมทีมของโค้ชเหงียนตวนเกียกถือว่ามีการพัฒนาอย่างโดดเด่นมาโดยเสมอแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามในระดับเอเชียไปได้บทพิสูจน์ที่สำคัญในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามคือการเอาชนะวอลเลย์บอลไทยนั่นคือเครื่องชี้วัดคุณภาพในการก้าวข้ามในระดับเอเชีย <laughs> เอาแล้วท่านผู้ชมครับชี้พงให้กระลอกซะแล้วสำหรับสื่อเวียดนามนะครับก็ออกมาสนอกสนใจโค้ชยะแหละเอาง่ายๆนะครับถ้าจะมาเขียนกันถึงขนาดนี้ท่านผู้ชมคือเทียบผลงานนะครับถ้าเกิดว่าถ้าอยากจะไปไกลมากกว่านี้เหมือนกับหลายคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ออกมาพูดนะครับว่าต้องเปลี่ยนโค้ชนะครับโค้ชเหงียนตวนเกียกตอนนี้พิสูจน์มาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่เอาชนะไทยได้ว่าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าหันมาใช้โค้ชไทยก็ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> เอาไหมล่ะเออโค้ชยะก็ยังว่างอยู่นะหลายคนแซวเลยตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าสาวไทยจะไม่ได้ไปโอลิมปิกแต่นุสราต้อมคำไปแล้วว่าอย่างนั้น <laughs> เจเจฮะถูกเชิญไปเปิดสนามในโอลิมปิกเลยครับโอ้ดูยิ่งใหญ่มากๆนะเรื่องราวต่อมานะครับเรื่องย้อนเวลานี่มีจริงล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวช็อกโอลิมปิกเหมือนกันนะครับแต่ต้องย้อนเวลาไปในปี สองพันสิบหก นะฮะท่านผู้ชมครับโอลิมปิกจัดขึ้นที่บราซิลนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดนะครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลครับและ ไอ โอ ซี นะฮะได้ออกมาพูดถึงนักกีฬายกน้ำหนักจากคาซัคสถานแล้วก็อียิปต์ท่านผู้ชมมีแนวโน้มว่าจะถูกตัดสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่ตรวจพบใช้สารกระตุ้นนะฮะคือถ้าย้อนกลับไปในปี ส สองพันสิบหก ในประเภทชายท่านผู้ชมครับในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมเนี่ยไทยของเราเข้าแข่งด้วยนะครับและครั้งนั้นเองเป็นคาซัคสถานได้เหรียญทองนะครับจีนได้เหรียญเงินและอียิปต์ได้เหรียญทองแดงนะครับไทยจบอันดับที่สี่นั่นเองซึ่งตอนนี้คาซัคสถานอียิปต์นะครับรวมถึงจีนอาจจะถูกเรียกเก็บเหรียญคืนท่านผู้ชมหลังจากเรื่องนี้ครับท่านนายกสมาคมยกน้ำหนักไทยครับได้ออกมาเปิดเผยนะบอกว่าประเทศไทยอาจจะได้รับข่าวดีสำหรับวงการยกน้ำหนักอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นหลังจากเวลานี้กำลังมีเรื่องฟ้องในเรื่องของการใช้สารกระตุ้นในตัวของนักกีฬาจากจีนที่ได้ขยับขึ้นมารับเหรียญทองในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมในโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบหก ที่บราซิลอย่างที่ทราบข่าวตอนแรกว่านักกีฬาคาซัคสถานได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันตอนแรกเพราะถูกตรวจสอบว่าใช้สารกระตุ้นล่าสุดเพิ่งแพ้ในการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกไปแล้วดังนั้นนักกีฬาจากจีนอย่างลูเซียวจุนที่ได้อันดับสองในครั้งนั้นจะถูกเลื่อนขึ้นมาได้อันดับหนึ่งแทนส่วนนักกีฬาจากอียิปต์อย่างโมฮัมเหม็ดอิฮาบีจะเลื่อนขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามมาเป็นอันดับที่สองส่วนเจ้าก๊อตจตุภูมินั้นจะถูกเลื่อนขึ้นมาอยู่ในอันดับสามแต่เรื่องมันยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านั้นเพราะตอนนี้คณะกรรมการโอลิมปิกได้ตรวจพบนักกีฬาจากอียิปต์ใช้สารกระตุ้นเพิ่มรวมถึงจากประเทศจีนอีกด้วยนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองชาตินี้ยื่นเรื่องอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านเจ้าก๊อตจตุภูมิจะขึ้นไปรับเหรียญทองทันทีโอ้โหดวงคนมันจะได้รับเหรียญหรือเปล่าครับแบบนี้ต้องบอกว่าราม่าซ้อนราม่ากันเลยทีเดียวนะครับโอ้ ไม่แน่เหมือนกันนะครับเราอาจจะย้อนเวลาไปคว้าเหรียญทองกันก็ได้นะนี่คือความสามารถนะไม่ใช่ดวงนะท่านผู้ชมนี่คือความสามารถของนักยกน้ำหนักไทยนะครับที่เขาเองเนี่ยไปจ่อที่สี่อยู่แล้วนะครับในการยกน้ำหนักแต่ไอ้สามคนที่เหลือเนี่ยมันโกงท่านผู้ชมมันใช้สารกระตุ้นนะฮะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่เจ้าก๊อตจตุภูมิเนี่ยคว้าเหรียญทองไปแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับวงการกีฬาไทยโดยเฉพาะประเภทกีฬายกน้ำหนักนะฮะก็ยังคงทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะในศึกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปสี่คนได้มาสามเหรียญนะครับซึ่งเสียดายน้องส้มจริงๆโอ้โหไปเจอชีฮักของอเมริกาเข้าไปนี่หนักหน่วงโอ้โหเกาหลีใต้จีนอเมริกาอังกฤษก็โอ้โหสู้กันแหลกตอนนี้เจ้าก๊อตก็อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับท่านผู้ชมก็รอตามข่าวกันต่อจากทาง ไอ โอ ซี นะครับจะออกมาประกาศอย่างเป็นทางการกันตอนไหนนะครับถ้าสองคนนะครับไม่ผ่านจีนกับทางอียิปต์เนี่ยในการยื่นอุทธรณ์ไทยของเราคว้าเหรียญทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องราวต่อมาโลกไม่สงบอีกต่อไปวุ่นวายกันอีกแล้วหลังจากที่นะครับเป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนะครับเกี่ยวกับนักร้องดังแรปเปอร์ดังอย่างแวนด้าใส่ชุดไทยขึ้นไปร้องเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แซวแซวนะฮะล่าสุดนี่ถึงกับขั้นปิดเมืองฉลองกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางฝั่งของเขมรเองนะฮะท่านนายกฮุนเซนถึงขั้นลงมาเองเลยละครับท่านผู้ชมตามสื่อของเขมรนี่ออกมาพาดหัวตัวใหญ่บอกว่านายกแสดงความยินดีกับแรปเปอร์กัมพูชาที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในโอลิมปิกโอ้โหใช้คำว่าโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมคนหลายหมื่นคนเข้าไปรับชมแวนด้าในพิธีปิดการแข่งขันโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสผู้จะต้องซื้อตั๋วเข้าไปดูสื่อยังพูดต่ออีกว่านี่คือปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในการยกระดับเอกลักษณ์ของประเทศในเวทีระดับโลกนั่นแสดงให้เห็นว่าศิลปินจากกัมพูชาโด่งดังไปทั่วโลกจริงๆเพราะเขาได้ขึ้นเวทีเดียวกันกับเทเลอร์สวิฟต์ซึ่งเป็นนักร้องเพียงหนึ่งเดียวจากเอเชียที่ทำได้โอ้โหอ่านต่อไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าคอมเมนต์นี่หนักกว่านี้อีกนะฮะนี่คือการออกมาแสดงความคิดเห็นแบบยกระดับจริงๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนคือจะยกย่องยังไงก็ได้ครับนะอย่ามาแซะเราท่านผู้ชมต้องใช้คำว่านิสัยไม่ดีอีกแล้วนะครับสำหรับสื่อเขมรเนี่ยนะฮะมาแซะใส่ไทยอย่างต่อเนื่องเลยครับกับเรื่องนี้หลายคอมเมนต์พูดอะไรครับว่าไทยทำได้หรือเปล่าหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าเนี่ยระดับโลกจริงๆแซงหน้าลิซ่าไปแล้วอ่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไหนประเทศไทยอยู่ไหนทำอะไรบ้างว่าอย่างนั้นโอ้โหมันเกินไปมันเกินไปท่านผู้ชมครับเนี่ยคอมเมนต์ที่มันแรงๆนี่ผมไม่ขออ่านแล้วกันนะครับมันเกินไปจริงๆ <laughs> แต่ก็บอกว่าต้องรายงานเพราะว่าเฮ้ยมันไม่สงบสุขจริงๆแล้วโลกตอนนี้ อี พี นี้มีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยเด้อที่สำคัญนี่อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นำนะครับมันจะได้เด้งขึ้นเวลาที่เจ้านะครับอยากเบิ่งข่าวสารจากผมหน่อยเด้อครับอัปเดตทุกวันเด้อ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ